สำนักงานชลประทานที่4นะครับ มีพื้นที่รับผิดชอบนะครับคือ2ลุ่มน้ำ คือลุ่มน้ำปิงนะครับ ตอนกลางนะครับกับลุ่มน้ำยม ตอนบนนะครับ ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด4จังหวัดนะครับสำหรับลุ่มน้ำปิงนะครับก็คือตั้งแต่จังหวัดตากคือใต้เขื่อนภูมิพลลงมานะครับลุ่มน้ำยมนะครับก็คือจังหวัดแพร่นะครับซึ่งจะเป็นต้นน้ำแล้วก็ลงมาถึงสุโขทัยนะครับถึงลุ่มน้ำยม สถานการณ์นะครับประมาณกลางเดือนเมษายนนะครับเราจะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนนะครับทำให้ นะครับมีฝนตกเข้ามาในกระจายทั่วไปนะครับทั้งสองลุ่มน้ำ นะครับแต่เป็นผลดีกับลุ่มน้ำยมนะครับทำให้น้ำในลำน้ำเนี่ยนะครับซึ่ง จากปีที่แล้วนะครับ2-3 ปีที่แล้วนะประมาณเดือนนี้น้ำในลำน้ำจะไม่มีนะครับแต่ว่านะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีน้ำในลำน้ำนะครับประมาณ 5-6 คิวซึ่งต้นน้ำจะทำให้ เกษตรกรนะครับซึ่งนะครับรอฝนเนี่ยก็ได้รับในการเพาะปลูกบางพื้นที่ที่ลุ่มต่ำ มาตรการเรื่องแรกนะครับก็คือการจัดสรรน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคก็คือน้ำกินน้ำใช้นะครับ และรักษาระบบนิเวศก็คือนะครับให้น้ำอยู่ในลำน้ำนะครับให้ตลอดทั้งปีนะครับมาตรการที่2นะครับในการเพาะปลูกของเรานะครับในฤดูฝน ก็นะครับเป็นที่รู้กันคือเราจะใช้น้ำฝนเป็นหลัก นะครับในขณะที่ฝนทิ้งช่วง เราก็จะใช้น้ำระบบชลประทานที่เข้าไปเสริม นะครับมาตรการที่3ที่เราจะใช้ก็คือ ปริมาณน้ำท่าก็คือมีปริมาณฝนตกเนี่ยนะครับในตอนบนนะครับ เราจะมาเอาน้ำท่าคือน้ำส่วนเกินนะครับ เข้ามาในระบบชลประทานนะครับเพื่อเก็บไว้ใช้ประโยชน์มากที่สุด และในขณะเดียวกันนะครับสำหรับใต้เขื่อนลงมานะครับซึ่งไม่มีเขื่อนก็จะเราก็ห่วงที่สุดกับเรื่องอุทกภัย นะครับซึ่งอยู่ใต้เขื่อนเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการ จะทำยังไงเพื่อให้นะครับพื้นที่ต่างๆที่เคยเกิดอุทกภัยเนี่ยนะครับบรรเทาเบาบางไปนะครับบริหารจัดการน้ำยังไงนะครับไม่ให้เกิดปัญหา 15 พฤษภาเนี่ยกรมอุตุเขากำหนดแล้วว่าเข้าสู่ฤดูฝน นะครับแต่ก่อนฤดูฝนเนี่ยเราก็ได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อน เพราะฉะนั้นฝนที่ตกลงมานะครับตาม พื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ยทำให้ความชุ่มชื้นในดินความชื้นเนี่ยมันค่อนข้างจะสูง นะและเรื่องการส่งน้ำนะครับ และการเพาะปลูกเนี่ยนะครับบางพื้นที่เนี่ยเริ่มไปแล้ว นะครับมันก็ทำให้เรานะครับมันก็จะห่วงที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องฝนทิ้งช่วง นะครับถ้าฝนทิ้งช่วงเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่จะต้องนำน้ำในระบบชลประทานเข้าไปเสริม ทางกรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีการ ใช้การบริหารคือการจราจรน้ำ ก็คือพยายามสับหลีกนะครับเบี่ยงน้ำนะครับซึ่งเรามีอาคารที่สำคัญก็คือ นะครับตรงเหนือ สุโขทัยนี่น่าห่วงครับเพราะสุโขทัยเป็นที่ลุ่ม ท่วมนาน แล้วก็รับน้ำนานนะฮะ ทางชลประทานก็จะมีตัวหาดสะพานจันทร์จะเป็นตัว ประตูระบายน้ำที่จะผลักดันน้ำไปยมน่านก็คือผลักออกไปทางคลองยมน่านซึ่งตัวเนี้ยนะครับเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำ ที่ฝากก็คืออยากให้ฟัง นะครับฟังข่าวสารจากทางราชการนะครับ ไม่ว่าการจะปลูกข้าว นะครับ ในการแจ้งเตือนนะครับเพราะอาการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะครับเพราะทางกรมชลประทานเองนะครับจะมีการประเมินสถานการณ์การวิเคราะห์ แล้วก็การประชาสัมพันธ์นะครับก็จะแจกไปทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับทางจังหวัดทางประชาสัมพันธ์จังหวัดทางป้องกันภัยนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมว่าถ้าเรามีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับมันจะบรรเทาความเสียหายได้เยอะนะครับและมีความรู้ความเข้าใจทางเดียวกันนะครับ
ในการบริหารจัดการน้ำของโครงการชลประทานสุโขทัยนะครับ ในช่วง หน้าน้ำนะครับ เราก็มีวิธีการบริหารจัดการน้ำดังนี้นะครับหนึ่งนะครับเรามีเครื่องมือนะครับ ก็คือสถานีโทรมาตรต่างๆนะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ ตั้งแต่ Y14A แล้วก็ Y4 นะครับ บรรดาเครื่องมือต่างๆ ประตูระบายน้ำต่างๆ ของโครงการนะครับ เราก็ต้องป้องกัน Y4 นะครับ ปริมาณน้ำผ่านต้องไม่เกิน 510 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ในกรณีที่ปริมาณน้ำผ่าน Y14A นะครับ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็พิจารณาผันน้ำลงด้านท้ายของประตูระบายน้ำบ้านหาดวันจันทร์นะครับ ทั้งหมดนะครับ และในกรณีที่ปริมาณน้ำผ่านสถานีโทรมาตรที่ Y14A 600 ถึง 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็พิจารณาผันน้ำลงด้านท้ายของประตูระบายน้ำบ้านหาดพานจันทร์นะครับ แต่เราต้องพิจารณาปริมาณน้ำที่มีอยู่เดิมในแม่น้ำยมนะครับ โดยไม่ส่งผลถึง น้ำท่วม ในบริเวณเขตอำเภอศรีสำโรงแล้วก็ในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ ในกรณีที่ปริมาณน้ำมากกว่า 800 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะครับ ที่ผ่านสถานี โทรมาตร Y14A นะครับ เราก็พิจารณาผันน้ำ ทางซ้ายที่ประตูระบายน้ำคลอง6บาทนะครับ ปริมาณที่ผันก็ประมาณ 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็ผันฝั่งขวานะครับ ที่ประตูระบายน้ำคลองน้ำโจร 30 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ โดยมีคลองระบายนะครับ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งสามารถตัดยอดน้ำได้สูงสุด 170 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่งผลให้ปริมาณน้ำผ่านนะครับ ในกรณีที่ ปริมาณน้ำ ผ่านสถานี Y14A ไม่เกิน 960 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่งผลให้ปริมาณน้ำผ่านที่ Y4 นะครับไม่เกิน 510 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ในด้านมาตรการนะครับป้องกันเรื่องน้ำหลากของโครงการชลประทานสุโขทัยนะครับ นอกจาก เครื่องมือที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เราก็จะดำเนินการนะครับ โดยวางเครื่องสูบน้ำนะครับ ที่คลองวังยายมาก เราก็สูบน้ำไปลงหนองใหญ่ที่อำเภอศรีนครนะครับ แล้วก็สูบน้ำไปยังคลองสาขาต่างๆ เพื่อเป็นที่เก็บกักน้ำแล้วก็เพื่อลดปริมาณน้ำของแม่น้ำยม ส่วนฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเรามีการระบายน้ำผ่านคลองสาขาต่างๆนะครับ จาก หนองแม่ระวิง หลบสนามบินนะครับ เพื่อให้ น้ำมาลงที่แก้มลิงวังทองแดงนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการสูบลงคลองสาเกตนะครับ ฝั่งซ้ายมือเพราะว่า แก้มลิงวังทองแดงปริมาณน้ำเนี่ยที่สามารถรับได้เนี่ย ปริมาณน้ำประมาณสัก10 ล้านนะครับ เนื่องจากปริมาณน้ำหลากเนี่ยมีปริมาณน้ำ มหาศาลนะครับ เราเลยต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาช่วยสูบน้ำนะครับ จุดสีขาวนะครับ เป็นจุดที่วางเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับ ในบริเวณที่ คันของเราเนี่ยเคยมีการแตกนะครับ จุดนี้เป็นการวางเครื่องสูบน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำในตัวอำเภอเมืองนะครับ เราสูบน้ำ บริเวณคลองยาง ทางโครงการชลประทานสุโขทัยนะครับ ก็ได้มีการตั้งศูนย์เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำนะครับ ร่วมกับจังหวัดสุโขทัย โดยการกำหนดคนกำหนดพื้นที่กำหนด อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อรองรับ สถานการณ์น้ำหลากได้ทันท่วงทีนะครับ มาตรการหนึ่งนะครับ ในการเตรียมการรับน้ำฝนก็คือมาตรการใช้พื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ รองรับน้ำหลาก ส่งเสริมให้มีการเพาะปลูกก่อนฤดูกาลนะครับ ซึ่งปีนี้ในเขตของชลประทานสุโขทัยนะครับ ได้กำหนดพื้นที่ที่รับน้ำหลากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่ส่งเสริมให้มีการเพาะปลูกก่อนนะครับ ก็มีอยู่2ที่ ก็คือบริเวณปตร.บ้านยางซ้ายนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ บริเวณปตร.ปากพระนะครับ ซึ่งเป็น2จุดของชลประทานสุโขทัยส่วนรายละเอียดเนี่ยผมจะให้สบ.1นะครับ ช่วย ชี้แจงในเรื่องพื้นที่ดังกล่าว
ตามมาตรการของกรมชลประทานนะครับ ที่กำหนดพื้นที่ลุ่มต่ำไว้นะครับ ก็อยู่ในส่วนของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 1จำนวน 2 พื้นที่นะครับ ประกอบไปด้วยพื้นที่ของทุ่งปตลบ้านยางซ้ายนะครับ ก็คือบริเวณนี้ก็จะเป็นของปตลบ้านยางซ้ายนะครับ มีพื้นที่ ชลประทานนะครับ อยู่ประมาณ 65,000 ไร่นะครับ ตอนนี้เราได้กำหนด ตีกรอบขอบเขตออกมาประมาณ 40,000 ไร่นะครับเพื่อส่งน้ำในส่วนของต้นเดือนพฤษภานะครับในพื้นที่ 40,000 ไร่ใน 60,000 ไร่นี่นะครับส่วนอีกทุ่งหนึ่งที่เราวางแผนรับน้ำหลากไว้ก็ทุ่งที่ 17ครับทุ่งปากพระก็อยู่บริเวณ ด้านล่างของประตูน้ำบ้านยางซ้ายบริเวณ 30,000 ไร่ครับประมาณนี้นะครับตรงนี้ ประมาณ 30,000 ไร่ นะครับเพื่อรองรับน้ำหลากเหมือนกันนะฮะโดยผันน้ำเข้าทางฝั่งขวาของแม่น้ำยมนะครับด้านเหนือของประตูระบายน้ำด้านยางซ้ายนะครับแล้วก็ประตูระบายน้ำปตลกม22นะครับซึ่งอยู่ด้านท้ายปตลบ้านยางซ้ายนะครับก็ผันเข้าไปนะครับอัตราการระบายตรงนี้นะครับประมาณ100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในส่วนของปตลกม22บวก300
ผมอีกคนหนึ่งครับที่เป็นกลุ่มผู้ช่วยน้ำของตำบลบ้านหลุมนะฮะ ที่ต้อง เป็นที่รับน้ำจากหาดสะพานจันทร์ ปีนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ทางชลประทาน ได้ระบายน้ำจากหาดสะพานจันทร์ มาให้พี่น้องชาวตำบลบ้านหลุม ได้ทำนา ต้นฤดูหน่อยนะปีนี้นะครับก็ต้นฤดูกว่าทุกปีนะครับพื้นที่เพาะปลูก ของตำบลบ้านหลุมนะครับ มีประมาณ 20,000 กว่าไร่นะครับ และพื้นที่ตำบลบ้านหลุมนั้น เป็นที่ราบลุ่ม ต่ำสุดของจังหวัดสุโขทัย ระหว่างเขตอำเภอเมืองกับเขตอำเภอกงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งเจ้าหน้าที่ชลประทาน ที่ได้ระบายน้ำ มาให้พี่น้องชาวตำบลบ้านหลุมได้ทำนาในต้นปี คิดว่า ระหว่างเดือนสิงหานั้น ชาวนาคงจะได้เก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วครับ
ค่ะ ปีนี้ก็ขอบคุณนะคะ หัวหน้าชลประทานที่ปล่อยน้ำมาให้ ปีนี้ได้ทำนาไวขึ้น ก็คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวข้าวก่อนฤดูน้ำที่จะมาถึง แต่ปีที่แล้วทำล่าเกินไปเนาะได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วม ปีนี้ก็ไวขึ้นก็ดีใจนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ปล่อยน้ำมาให้ไวขึ้น